สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาเทรดนะครับโดยเว็บ nasapp.com นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการ เทรดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับ แต่เป็นโปรโมชั่น จากการเติมเงินไป 2,000 ก็ 2,000 บาทนะครับ ก็ตอนนี้ อยู่ในช่วงโปร 3 วันนะครับ เป็นวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะสามารถเทรดระบบ II ได้นะครับ ซึ่ง II นี่ จะเทรดขั้นต่ำอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์นะครับ คงที่นะครับ ถ้าเสียก็จะมี step นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูบันทึกรายการนะครับ ในการเทรดของผมนะครับ ก็มาดูประวัติการซื้อขายครับ ประวัติการซื้อขายเมื่อเช้านี้นะครับ ผมได้ทำการเทรดไปนะครับ ก็ เสียไปอยู่ 2 ไม้นะครับ แล้วก็ ชนะนะครับ ก็ชนะอีก 2 ไม้นะครับ แล้วก็มาแพ้นะครับ แพ้ 2 ไม้นะครับ แล้วก็มาชนะนะครับ มันเกี่ยวขึ้นไปนะครับ ก็ได้มา 5.10 แล้วก็หักลบกับหนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่ 1.92 นะครับ ยอดสะสมวันนี้นะครับ ก็ยอดสะสมรวมทั้งหมดนะครับ 7.42 ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ก็มีอยู่คงเหลือในพอร์ตอยู่ 74.98 ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าผมทำการเติมนะครับดูนะครับ เติมมานะครับ ครั้งแรกนะครับ 6.66 แล้วก็ 6.66 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับทำการ ซื้อขายนะครับ เทรดนะครับ แล้วก็ทำการถอนออกมานะครับ แล้วผมก็ลงทุนกลับไปใหม่ที่ 66.66 ดอลลาร์นะครับ ก็กลับมา เทรดนะครับ ก็ได้กำไร 2 วันนะครับ 2 วัน วันนี้ก็เข้าวันที่ 3 ของโปรนะครับ ของโปรโมชั่นนะครับของเขานะครับ โปรโมชั่นนี้ครับสามารถรับได้แค่ครั้งเดียวนะครับ กดรับได้ครั้งเดียว สามารถเทรดได้ นะครับ 3 วัน เดี๋ยวมาดูนะครับ จาก 66 ตัวนี้ผมได้ 74.98 นะครับ ก็ยอดสะสมก็ 7.42 นะครับ ได้สะสม แล้วก็ได้ สะสมวันนี้อยู่ที่ 1.92 แล้วก็ได้จากค่าคอมมิชชั่นนะครับ ประมาณ 1% นะครับ ของรายได้ที่เขาเทรดได้นะครับ ต่อไม้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าหลักนะครับ หน้าหลักเขาก็จะมีประกาศทุกวันนะครับ ก็คือตลาดทองเนี่ย เขาจะ เปิดให้เราเทรดนะครับ ในช่วงวันจันทร์นะครับ ช่วงวันจันทร์นะครับ ถึงวันเสาร์นะครับตีสาม วันเสาร์ตีสองตีสามนะครับ พอตีสามปุ๊บเขาก็จะปิดนะครับ ปิดจนถึง เวลา6 โมงเช้านะครับ วันจันทร์6 โมงเช้านะครับ หลังจาก6 โมงเช้าไปเขาก็จะเปิดตลาดทองนะครับ แต่บิตคอยจะปิด ในการเทรดแบบประกันนะครับ แบบประกันภัยนะครับ Bitcoin นี้ก็จะมาเปิดอีกทีนึงนะครับ ในช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นประกันภัย Bitcoin นี้สามารถเทรดได้ทุกวันครับ แต่ถ้าเราจะเทรดแบบประกันภัยนะครับ เราต้องเทรดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ หากคุณเสียเงินนะครับติดต่อกัน 6 ครั้งนะครับ ก็แจ้งประกันทันทีนะครับ แล้วก็หยุดดำเนินการเลยนะครับ ไม่ต้องเทรดต่อนะครับ ทางระบบจะทำการเทรดเอาทุน และกำไรที่เรามีอยู่นะครับ กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ พรุ่งนี้เราค่อยเทรดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเทรดนะครับ ซึ่งผมจะพามาเทรด XAU นะครับ วันนี้จะเทรดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเหมือนขาลงครับ เป็นช่วงขาลงแล้วก็เป็น sideway นิดๆนะครับ ก็ขึ้นสูงสุดนะครับก็อยู่ที่ 183.65 นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ราคาอยู่ณปัจจุบันนะครับ 1834.54 นะครับ เป็นเส้นปะเนี่ยครับกำลังขึ้นลงนะครับ สมมุตินะครับเราคิดว่า กราฟมันจะลงนะครับ ให้เรากดหุ้นลงนะครับ แล้วเรามากดประกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผู้ที่มาสมัครใหม่นะครับ แล้วก็ฝากไปที่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ จะได้ประกันภัยอยู่ที่ II นะครับ แล้วก็จะมีเวลาการหมดอายุนะครับ 30 60 180 300 วินาทีนะครับ ส่วนตัวข้างบนนี้ครับ เป็นการเทรดเองนะครับ การเทรดเองก็คือเราจะไม่ได้เล่นแบบประกันนะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดที่มีความสามารถที่เก่งก็อยากได้กำไรที่เยอะขึ้นก็สามารถทำได้นะครับ แต่คุณจะไม่สามารถมาขอประกันภัยคืนได้นะครับ เมื่อเวลาเราขาดทุนนะครับ ขาดทุนก็คือหมดตัวติดลบนะครับ ติดลบล้างพอร์ตนะครับ เราไม่สามารถเอาเงินคืนมาได้ แต่ถ้าเราเล่นแบบประกันนะครับ แบบผมนะครับ จะ save เงินทุนนะครับ save กำไรเราที่เราเล่นได้มานะครับ ตลอดระยะเวลาที่เรามีเงินในพอร์ตเกิน 2,000 บาทนะครับ สมมุติว่าระดับประกันภัยนะครับ วันนี้ผมจะเล่นอยู่ที่ 0.3 ตัวนี้ผมน่าจะเล่นมาแล้วประมาณ 7-8 รอบนะครับ 7-8 รอบก็มีแพ้มีชนะนะครับ ก็ตัว II เนี่ยเล่นแบบประกันเขาจะให้เรานะครับ 11 ไม้นะครับ 11 ไม้ ถ้าเราเสียรวด 6 ไม้ เราสามารถขอประกันนะครับ แล้วเราก็หยุดเล่นพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการเทรดลงนะครับ เมื่อกี้กดเทรดแล้วนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1834.39 นะครับ สีแดงนะครับจำนวนเงินนะครับในการที่จะเล่นนะคือ 0.3 ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าผมเสียไม้นี้นะครับ ผมก็จะ martingale ไปที่ 1.05 นะครับ ตาม step เขานะครับ พอผมเสียไม้ที่ถ้าผมเล่นไปนะครับ จนเสียไม้ที่ 6 49.9 นะครับ ผมก็จะขอประกันนะครับ ขอประกันนะครับ เดี๋ยวทางระบบก็จะดำเนินการนะครับดำเนินการ เทรดให้เรากลับคืนมานะครับครับเดี๋ยวผมจะทำการเทรดลงนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับกด II นะครับแล้วก็กดที่ 0.3 นะครับ เมื่อครบ 3 วันเมื่อครบ 3 วันนะครับ หมดโปรแล้วนะครับมันจะกลับไปที่ I นะครับ เพราะว่าเงินทุนเราอยู่ที่ 2,000 มันจะอยู่ที่ระดับ 1 ครับ แต่ว่าถ้าเงิน น่าจะเกินประมาณ 7,000 บาทนะครับ น่าจะเป็น I ครับ ถ้ามีเงิน 7-8,000 นะครับ ก็สามารถเล่นนี้ได้นะครับ ตลอดนะครับแต่ว่าถ้ามีวงเงินในพอร์ตอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับก็จะเล่น ตัวนี้คงที่ตลอดไปนะครับ ชนะ 0.1 นี้เราสามารถชนะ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  11 ตาก็ได้เราจะได้จำนวนประมาณนั้นที่เราเล่นได้นะครับกำไรประมาณนั้นที่เราเล่นได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเราเสียนะครับ เราก็martingale ไปเรื่อยนะครับไม้สุดท้ายนะครับเห็นไหมครับ 3.725 ดอลลาร์เองครับ คือไม่มากครับแต่ว่า เราอาจจะได้กำไรไม่เยอะแต่ว่าเราก็ สามารถควบคุมนะครับ สามารถควบคุม เงินในพอร์ตเราได้นะครับ ที่ เราสามารถยอมรับได้นะครับ แล้วก็ ในเงินคืนนะครับประมาณนั้นนะครับ คือไม่ต้องกลัวกังวลในการเทรดว่าจะเสียแพ้เทรดเสียครับ ผมมาเทรดนะครับ ตอนนี้ราคาที่ 1833 นะครับเดี๋ยวผมดูนะครับกราฟน่าจะลงนะครับ ตอนนี้น่าจะลงนะครับผมก็กดยืนยันเลยนะครับก็รอ30วินาทีนะครับ ถ้าเราเล่นครบ11ไม้นะครับเดี๋ยวมันจะบอกเองนะครับว่าเรา เทรดไม่ได้แล้วนะครับ ถึงจุด นะครับถึงจุดในการเทรดแล้วสูงสุดนะครับ ก็รอนะครับ วันนี้ก็เทรด ให้ดูเลยนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับไม้นี้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ เขาก็จะทำการนะครับ ลดเวลาลงนะครับให้ครบ30นะครับถ้าเป็นตัวสีแดงๆคือเราได้นะครับถ้า ติดลบ 0.30 นี่คือเราเสียนะครับเราจะเสียนะครับ เราต้องลุ้นให้มันลงนะครับ เดี๋ยวมันไม่ลงเดี๋ยวเราจะมาติงเกลนะครับต่อนะครับลุ้นนะครับลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมครับ ครับนี่เสียครับผมไม่เป็นไรครับ กดออกครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเล่นลงอีกครับ เราดูจังหวะนะครับ นี่ครับมาติงเกลไป 1.05 นะครับ เดี๋ยวลงต่อนะครับ ตามสเต็ปครับ นะครับ โอ้ตอนนี้มันดีดขึ้นไปสูงมากครับ รอดูนะครับ ไม้นี้จะเสียหรือเปล่านะครับจะได้หรือจะเสียนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ ต้องเป็นตัวสีแดงนะครับผมพยากรณ์ต้องเป็นสีแดงนะครับ ต้องลงนะครับ ถ้าไม่ลงเดี๋ยวผมจะกดขึ้นนะครับ คือสำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับที่ไม่เก่งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะแพ้หรือชนะครับ มานี้ก็เสียอีกนะครับผมเดี๋ยวจะทำการเทรดขึ้นนะครับ ที่3 ดอลลาร์นะครับ กดยืนยันครับ แสดงว่า กราฟน่าจะเป็นขาเริ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งมันลงมาต่ำสุดแล้วนะครับ ซึ่งลงมานะครับ มาเกินนะครับแนวรับแล้วนะครับ ตอนนี้เขาอาจจะ ดีดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับไม้นี้จะชนะไหมครับ ลุ้นสนุกดีครับ แต่ก็ไม่ได้ลุ้นแบบ กลัวหมดนะครับ <laughs> โอเคครับผมครับผมถ้าเป็นตัวสีแดงๆอ่ะ เต็มลุ้นครับ 5.10 นะครับตอนนี้ครับมีการสวิงเล็กน้อยครับลงเล็กน้อยครับ อย่างเมื่อกี้เสมอนะครับถ้าไม่มีคำว่าติดลบนะครับคือเสมอนะครับ นี่ครับ ดูนะครับดูลูกศรนะครับลูกศรเมาส์ผมนะครับ ลุ้นให้มันขึ้นนะครับ ลุ้นให้เขาขึ้นนะครับตอนนี้ติดลบขึ้นหน่อยขึ้นน้อยขึ้นน้อยขึ้นนานๆขึ้นนานๆ ขึ้นนานๆครับปิดไปนะครับตอนนี้ก็ชนะนะครับได้มา 5.10 ดอลลาร์นะครับตอนนี้เทรดขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวกลับไป ดูพอร์ตครับ กลับไปดูบันทึกในรายการนะครับ นี่ครับผม ครับ นี่ ก็ได้มา 5.1 นะครับ ครับ เทรดเสียไปอีก2ไม้ครับเมื่อกี้ครับ มาดูบัญชีส่วนตัวครับผมได้มาแล้วครับ 2.67 นะครับวันนี้ก็ประมาณสัก60 กว่าบาทได้นะครับ เดี๋ยวจะไปเทรดจนกว่า เขาจะให้หยุดเทรดครับ นะครับ เดี๋ยวมาเทรดทองต่อกันนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ลุ้นพอสมควรครับเพราะว่ากราฟมันไม่ สวิงแบบ มันค่อยๆนะมันสวิงนิดเดียวครับไม่กี่จุด นะครับมาแล้วครับนี่ครับ มันจะไปแตะเส้นสีฟ้าหรือเปล่านะครับ ถ้าแตะเส้นสีฟ้ามันก็จะลงเห็นไหมครับ เราต้องวิเคราะห์ดีๆนะครับ เมื่อกี้ผมชนะไป เล่นที่ไม้ที่ 3 นะครับ เราต้องกลับไปเล่นไม้ที่ 1 ใหม่นะครับ พอกดเขาเป็นอย่างนั้นครับ เดี๋ยวดู ให้เล่นที่1 นาทีนะครับ วอลุ่มก็ ส่วนมากก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นนะครับ การขายนะครับวอลุ่มขาขึ้นนะครับ การซื้อนะครับ ก็ดูที่วอลุ่มก็ได้นะครับ ด้วยแล้วก็ดูกราฟนะครับ ผมจะเทรดขึ้นแล้วกันนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ มากดที่ II ครับ แล้วกดที่ 0.3 นะครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าเรากดพวกนี้เราจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี่ครับ นะครับ หรือ เดี๋ยวดูนะครับ เมื่อกี้ ผมไม่แน่ใจว่าผมน่าจะเล่นครบแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ ถ้าเราเล่นครบ 11 ไม้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ จำนวนประกันภัยปัจจุบันของคุณ นะครับ สูงสุดแล้วนะครับ ก็คือ ถ้าเราเล่น ระบบประกันนะครับ เราจะได้อยู่ นะครับ จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ 2.67 นะครับ ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวมาดู ดอลลาร์เนาะ 2.67 นะครับ ดอลลาร์ก็ประมาณ 80 บาทก็โอเคครับ ก็โอเคนะครับ ก็เราจะได้รับรายได้อย่างนี้ทุกวันนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเราเล่นได้นะครับ วันละ 80 นะครับ บาทนะครับ คูณ 30 วันนะครับ เราจะได้ 2,400 นะครับ นี่ครับ ทุนเราก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ 2,000 บาทนะครับ ซึ่งเว็บนี้นะครับ ในการถอนคือ ถอนง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำในการถอนนะครับ ก็มาที่ ถอนเลยนะครับกดคำว่าถอนนะครับ แล้วกดใช้นะครับ แล้วก็ ใส่ราคาไปเลยนะครับ เช่น ตอนนี้ยอดของผมมี 75.73 ดอลลาร์ ขั้นต่ำในการถอนคือ 10 ดอลลาร์นะครับ เวลาในการถอนนะครับ ให้ถอนช่วงประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมงถึง 17 นาฬิกานะครับ ยอดเงินจะเข้าบัญชีในวันถัดไปครับ ให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็เราจะโดนหัก 5% นะครับ 5% นะครับ สมมติว่าเรา สมมุติว่าเรา ถอน 300 บาทนะครับ คูณ 5% นะครับ ไม่ใช่ เรามี 300 คูณ 5 5 คูณ 5 นะครับ หาร 100 ก็จะเสีย 15 บาทครับ จะเสีย 15 บาทในการถอนครับ ก็โอเคนะครับ ระบบเขาก็จะเอา ส่วนกำไรส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับ เข้าไปบริหารนะครับ เว็บไซต์ก็จะได้อยู่ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ข้อมูลนะครับ อย่างเช่นรายละเอียดสินค้านะครับ ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ามุ่งมั่นที่จะให้บริการนักลงทุนทั่วโลกนะครับ โดยผลิตภัณฑ์การลงทุนหลากหลายนะครับ แพลตฟอร์มการซื้อขายที่มีประสิทธิภาพ และเชื่อถือได้ และบริการทางการเงิน ด้วยความปลอดภัยมีระบบประสิทธิภาพนะครับเน็ตนะครับนี่ครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับบริษัทนะครับหลักทรัพย์ได้สำรวจตลาดโลกอย่างเต็มที่และจัดตั้งสำนักงานในหลายประเทศแผนที่ธุรกิจควบคุมเอเชียยุโรปอเมริกากลางและภูมิภาคอื่นๆผลิตภัณฑ์ซื้อขายหลักได้แก่ทองคำนะครับแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศผลิตภัณฑ์อื่นๆและได้รับอนุญาตจากสำนักคณะกรรมการ หลักทรัพย์นะครับ บาฮามัสนะครับ SCB นะครับนี่ครับและหน่วยงานกำกับดูแลหมายเลขที่ SIA-F212 ก็คนไหนที่เก่งเรื่องนี้เขาสามารถตรวจสอบได้นะครับ แผนการลงทุนนะครับด้านประกันภัยครับดูนี่เลยนะครับ การวิเคราะห์แนวโน้มทองคำมากกว่า 3,000 คนนะครับ เขาสามารถวิเคราะห์ให้เรานะครับเทรดให้เราเมื่อเวลาเราเสียนะครับ เป็นเพราะเรามีมาตรฐานความแม่นยำในการวิเคราะห์ขึ้นลงนาน3 ปีนะครับ3 ปีนะครับ สมาชิกทุกคนนะครับสามารถเข้าร่วมในการ ร่วมในแผนการลงทุนประกันภัยนะครับแอป Nest นะครับ อัตรากำไรจากการประกันแต่ละครั้งจะได้ 70% ของรายได้ส่วนที่เหลือนะครับนี่ครับส่วนนี้เหลือ 30% จะหักออกนะครับ 18% เพื่อที่จะชำระ ให้ระบบนะครับตามนี้นะครับ 10% จะ10% จากผลกำไรแพลตฟอร์มจะถูกนำไปใช้เป็นค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็รางวัลนะครับให้ส่วนที่เหลือ 2% นี้จะให้กับนักวิเคราะห์นะครับที่เทรดให้เรากลับคืนมานะครับ ก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ ส่วนผู้ลงทุนสมาชิกสัญญานะครับมันก็ นี่ครับ มันก็จะบอกนะครับนี่ครับ น่าจะประมาณ ปีครึ่งนะครับ ที่เข้ามาสู่ระบบนะครับ สู่ระบบ ในเอเชียบ้านเรานะครับ คือประเทศไทยนะครับ น่าจะ เพิ่งเข้ามาได้ประมาณปีกว่านะครับ ก็โอเคครับ ปีกว่า ก็สามารถเข้ามานะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆนะครับ เทรดเสียนะครับ กดแจ้งประกันนะครับ ได้เลยครับ ถ้าเสร็จเทรดเสีย 6 ครั้งนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ เติมเงินก็กดคำว่าเติมเงินครับ นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ ที่เราต้องการที่จะ ทำการ ฝากเทรดนะครับ ก็เขาก็จะมีให้นะครับ เริ่มต้นที่ 2,000 นะครับ ผมแนะนำที่ 2,000 ก็ได้นะครับ ไม่งั้นก็ 3,000 ครับ ประมาณนี้ครับ 5,000 10,000 ก็จะเป็น step ไปนะครับ ถ้าเรายิ่งมีเงินทุน ในพอร์ตมากเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถเทรดในระบบนะครับ ระบบ ประกันภัยที่ได้จำนวนค่าคอมมิชชั่น ในการเทรดสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็คือเวลา เรามีพอร์ตที่สูงขึ้นใช่ไหมครับ เราเล่นไปงี้แหละครับ เดี๋ยวพอร์ตมันก็สามารถ เล่นให้ได้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวพอร์ตมันจะ สูงขึ้นตามครับ สมมุติว่าตอนนี้เรามีเงินแค่ 2,000 นะครับ ครั้งแรกเขาให้โปร AI นะครับ เราก็จะเทรดได้ 3.0.3 นะครับ จนถึง 111.75 ดอลลาร์นะครับ แต่เมื่อหมดโปรนะครับ เราจะกลับไปเล่นที่ตัวนี้ครับ คงที่ตลอดไปครับ ตลอดชีวิตครับ เทรดเสีย 6 ครั้งก็ขอประกันทุนก็กลับคืนมา แค่นั้นครับ นะครับ แต่ถ้ามีเงินทุนเกิน 10,000 นะครับ น่าจะสามารถเทรดตัวนี้ได้ครับ นี่สามารถเทรดตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ 0.9 ก็จะได้กำไรเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ตาม step นะครับ ตามทุนนะครับ IV นะครับ นี่ครับ เริ่มต้นที่ 4 ดอลลาร์ V นะครับ เริ่มต้นที่ 8 ดอลลาร์นะครับ คือเทรดชนะก็เทรด8 ดอลลาร์ ดอลลาร์ 8 ดอลลาร์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเสียก็ 28 ดอลลาร์นะครับ 28 เสียก็ 80 เนี่ยครับ ประมาณนั้นครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับเว็บนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดถูกใจด้วยนะครับ ถ้าคนไหนเพิ่งมาใหม่นะครับ สนใจนะครับ เกี่ยวกับงานออนไลน์ ทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนนะครับ หรือระบบการเทรดนะครับ ก็ช่วยกดติดตามมาด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมทำคลิปใหม่ๆ อัปเดตคลิปใหม่ครับ ก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆก็ได้รับชมนะครับ คลิปใหม่ๆได้ ทันทีนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ